นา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 คนคนคน
แผนกเสบียงกำลัง เตรียมเสบียงไปส่งพี่เชนที่ในบางไพรครับ
ปกติจะไปส่งข้าวพี่เชนกี่โมง
ตอนกลางวันคุณเชนบอกไม่ต้องเอาไปให้เขา
นะ
เขาเป็นห่วงแก เอาไปเผื่อเขา
ทางมันดิ่งของเขาอย่างเดียวนะเนี่ย
เขาเพราะตรงนี้เป็นทางลัดที่ดีที่สุดแล้วเขาถ้าไปด้านโน้นอีกไปลำบากเขา
นี่เป็นเหวใช่ไหม
วันนี้ ผมยังไม่ได้ตามพี่เชนไปที่บลายหรือว่าบางไพร เพราะว่า บางไพรเป็นพื้นที่แคบๆเล็กๆนะครับ จำนวนผู้คนที่เพิ่มมากขึ้นในพื้นที่แคบๆก็ทำให้ เป็นอุปสรรคกับการทำงานนะครับ
เข้ามาอยู่ในป่าอย่างนี้มันจะมี แมลงรบกวนบ้างมีริ้นบ้างมีขุ่นบ้างมียุงบ้าง เราทายาพวกยาต่างๆกันยุงยากันแมลงเนี่ยได้ แต่เช่นเวลาไปถ่ายรูปสัตว์จริงๆแล้วเนี่ยเขา ป้องกันตัวเองไม่ได้เลย เนื่องจากว่ากลิ่นมันจะไปรบกวนสัตว์ ผมเองเนี่ยรักป่าขนาดไหนก็ตามคงจะไปนั่งทนให้ลิ้นมันกัดให้ยุงมันกัดหึงหึงอยู่อย่างนั้นโดยไม่ได้ป้องกันตัวเลยเนี่ยคงจะ มันคงไม่มีความสุขอ่ะผมเชื่อว่า ผมทำไม่ได้อย่างเขา
แกเป็นคนที่ ตั้งใจทำงานนะแล้วก็เป็นคนที่นิ่งมากสมาธินิ่งมาก บางครั้งผมนั่งดูแกผมหลับเลย <laughs> แต่แกไม่ยอมหลับแกนั่งทำงานก็ถ่ายรูปแกตลอดเวลา
คุณเชนมีความอดทนสูงครับ ขนาดผมเป็นวัยรุ่นนี้ยังสู้แกไม่ได้นะครับในเรื่องของความอดทน
ถึงแม้อากาศจะเป็นยังไงก็ตาม ความตั้งใจขอให้ได้ไปครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เชน
วันนี้พอดีมันช่วงเริ่มอากาศเพิ่งจะเปิดมาไม่กี่วันเนี่ยนะ
ครับ
ก็ <coughs> ดูเหมือนกวางผาเพิ่งจะเริ่ม เตรียมตัวที่จะ มี activity คือหลังจากที่ซึมมานาน แต่ก็ยังนิ่งๆฮะคือนิ่งนอนทั้งวัน <coughs> ก็เปิดเจอแค่2ตัวแต่ว่ามันก็นิ่งๆอะนะยืนเฉยๆความตั้งใจที่จะมีแม่กับลูกยืนยังไม่เจอ คือผมเองก็เพิ่งได้ถ่ายรูป
2 วัน
2 วันนี้เอง หลังจากผ่านมา3 เดือน
ดูเหมือนพี่เชนจะเห็น กวางผาอยู่ทางฝั่งโน้นนะครับ เลยตัดสินใจที่จะรอดูตรงนี้สักพักหนึ่ง
ไก่เล็กลูกเลยนะ ตัวเท่ามด แต่ตัวใหญ่
ในที่สุด เราก็ได้เห็นวินาทีของกวางผา ในวินาทีเดียวกันกับที่พี่เชนลั่นชัตเตอร์นะครับ กว่าที่จะได้ภาพ สัตว์ป่า สักภาพหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะนำออกไปให้ คนภายนอกได้เห็นหรือว่าเพื่อที่จะตีพิมพ์ลงไป กว่าที่จะได้ภาพมาภาพหนึ่งนี้เป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับกับการที่เดินเข้าไปซื้อหนังสือเล่มหนึ่ง หรือว่าเปิดหนังสือ สัตว์ป่าหน้าหนึ่งนะครับ แต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่เพื่อที่จะ แค่ให้ชื่นชมในภาพสัตว์ป่าหรือว่าความสามารถของช่างภาพสัตว์ป่าเท่านั้นนะครับ มากกว่านั้น เราควรที่จะชื่นชมใน ชีวิตที่เขามีอยู่ ในป่าซึ่งเป็นเหย้าเรือน จริงๆของเขานะครับ
ผมจะถ่ายให้มันเห็นคล้ายๆเป็นสภาพที่เขาอยู่นะฮะ
ครับ
คือไม่ได้เน้นว่าจะต้องตัวโตหน่อยส่วนใหญ่ของภาพนี้จะให้เห็นเป็นป่าเป็นสภาพว่าเขาอยู่บนหน้าผาการพักผ่อนของเขานะฮะ ซึ่งกวางผาจะเป็นอย่างนี้ฮะจะใช้เวลาพักผ่อน นั่งนั่งนอนนอนอยู่ยืนยืนอยู่ประมาณ กว่า 70% ของวันจะทำแบบนี้ฮะ
ครับ
อาจจะช่วงกลางคืนที่เป็นเวลาหากินก็ได้นะฮะแต่กลางวันจะพักผ่อนส่วนใหญ่
การมา ถ่ายอย่างนี้มันคนละเรื่องกันกับที่ ซุ่มอยู่ในบางไพรเลยใช่ไหม
ครับ มันมีความรู้สึกไม่อึดอัด
ไม่
<laughs> คือมันสบายฮะ
ถ้าอยู่ในบางไพรโดยเฉพาะซุ่มโป่งนี่คือแบบต้องแบบ
มันต้องระวังตัวมากทั้งกลิ่นทั้งทุกอย่างแม้กระทั่งกิ่งไม้เนี่ยนะฮะ กิ่งไม้ที่เราหักเนี่ย เกลี้ยงรู้เลย คือเขาแยกออกระหว่างการที่สัตว์ด้วยกันเหยียบกิ่งไม้หักกับเราหักคือเสียงชัตเตอร์เนี่ยเป็นเสียงที่แปลกปลอมมากที่สุดในป่า
ถ้าสมมติว่าเรากำลังถ่ายอยู่ในระยะที่เขาได้ยินอย่างนี้นี่ปุ๊บเดียวนี่คือแบบ
เขาจะเงยหน้าขึ้นมา เราต้องหยุดสิ่งที่ผมทำคือผมจะสักพักหนึ่งผมก็จะเลิกมองเขาเลย คือมันเหมือนความรู้สึกเหมือนกับถ้าคุณถูกใครจ้องอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณจะรู้ตัว ใช่ไหมฮะแบบเดียวกัน คือภาพส่วนป่าส่วนใหญ่ถ้าเราใจร้อนเนี่ยเราจะได้แค่ภาพ มองกล้องตื่นท่าทางที่เป็นอาการที่ รู้ตัว
ครับ
เราจะไม่ได้ท่าที่เขาเกาอยู่เขานอนเขาหลับอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องใช้เวลากับมันเยอะ
สำหรับคนที่ไม่คุ้นชินกับการรอนี่ เป็นเรื่องที่
จริงๆแล้วสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนที่จะ ถ่ายรูปเป็นผมว่าอันนี้สำคัญกว่า บางทีผมอยู่เดือนหนึ่ง อยู่คนเดียวอ่ะ คือ ตั้งแต่อยู่ในป่าไผ่เนี่ยตั้งแต่ตอนหน้าแล้งใบโกดเลย จนกระทั่งมันทึบเลย <laughs> มองไม่เห็นแก้ว แต่ช่วงนั้นเป็นเวลาที่ผมทำงานได้ดีมากแต่ผมได้เห็นฝูงควายป่ามันตั้งแถวตอนที่เสือโคร่งมันลงมา เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้พวกควายเนี่ยมันไม่กลัวเสือมันจริง มันรีบกันลูกเล็กๆไว้ตรงกลาง แล้วก็ตัวผู้ตัวใหญ่นี่ตั้งแถวเลยนะไอ้เสือก็เลยเดินเลี่ยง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 เดินตรงเข้ามาหาผม พอได้กลิ่นผมกระโดดหนีไปอีก <laughs> ตัวจริงๆไอ้เสือตัวนั้น <laughs> แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นสัญชาตญาณเดิมที่มันกลับมาที่หายไปแล้วมันกลับมาก็คือความนิ่ง
ข้างล่างหมอกเริ่ม
เดี๋ยวมันจะเริ่มเย็นขึ้นอากาศ อากาศก็จะเริ่มปิดอย่างเงี้ย
พี่เชนบอกว่า ปัจจุบันมนุษย์ส่วนใหญ่ได้สูญเสียสัญชาตญาณในการรอคอย อยู่เงียบๆนิ่งๆไปแล้ว การจะเป็นช่างภาพสัตว์ป่าจำเป็นต้องรื้อฟื้น และเรียนรู้ที่จะรอคอยอย่างนิ่งสงบ ผมก็อาจจะไม่ต่างจากคนส่วนใหญ่ ที่ได้สูญเสียสัญชาตญาณนี้ไปแล้ว เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ บางทีอาจจะเกิดมา ก็พบว่ามันไม่มีอยู่แล้ว แต่ทว่าสิ่งที่น่า คบคิดก็คือว่าปัจจุบัน ไม่เพียงมนุษย์จะสูญเสียสัญชาตญาณในการรอคอย หากแต่สิ่งที่มนุษย์จำนวนหนึ่งได้สูญเสียไป คือความเป็นมนุษย์
เมื่อโลกไม่มีประวัติศาสตร์ โดยเสกสรรประเสริฐกุล รากเหง้าตามหาข้าพเจ้า ถึงเวลาสารภาพ รวมเรื่องสั้นของสุทธิพงษ์ ธรรมวุฒิและโรงเรียนของต้นข้าว บันทึกอันงดงามแห่งจิตวิญญาณใสซื่อของเจ้าหญิงน้อยแห่งไร่ในเงา หนังสือดีจากทีวีBurabha วันนี้บนแผงหนังสือทั่วประเทศ
คนคนคน คนคนคน